พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้าเราปฏิบัติได้จะเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าจะมีแก้วสารพัดนึก นึกเงินจะไหลนองนึกทองจะไหลมา ถ้าขาดสติตัวเดียวขาดพระรัตนตรัย ถ้าจะนึกอะไรไม่ได้เลย นึกอะไรก็หมดพลาดหวังผิดหวังตลอดบางคนผิดหวังตั้งแต่เกิดมาเลยจนชีวิตหาไม่ ไม่สมหวังเลย มีแต่อุปสรรคตลอดเลยการหลวงพ่อคะหนูมีแต่อุปสรรค อุปสรรคทั้งต้นจนปนทนปลาย ทั้งเนื้อคู่กุศลได้มาเขาก็แย่งสามมีหนูไปมีใหม่มันก็แย่งไป อย่ามีมันเลย อย่าไปมีมันเลย บางทีมีภรรยาก็มีชู้อีก นี่แหละครอบครัวเอ๋ยท่านทั้งหลาย คนเรามันคนละระดับคนละไซเคิล คนละสเปค มันคนละกฎแห่งกรรมจากการกระทำไม่ไผ่ต่างปล้องพี่น้องต่างใจ ท้องเดียวยังเหมือนกันไม่ได้นับภาษาอะไรแค่คู่แฝด คือมาที่วัด สองคนคู่แฝดเป็นสาวทั้งคู่นิสัยยังไม่เหมือนกันออกกันมาห่างห้านาทีเกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกันทำไมไม่เหมือนกัน ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายท่านลองนึกย้อนยุคดูสิท่านมีลูก ลูกเรียนอะไรฮะลูกขยันเรียนหนังสือทุกคนไหม เนี่ยวันนี้มาเนี่ยโทรมาเนี่ยลูกมาเรียนหนังสือ ลูกหนีไปแล้ว ปริญญาตรีไม่มาเรียน บอกโยม ไม่เป็นไร แก้ไม่ได้เรารู้เลยติดยาเสพติด จะบอกไปตรงก็เดี๋ยวก็จะตายจะช็อกแล้วล่ะ ลูกน้อย เอาดีไม่ได้แต่อาตมาไม่โทษเด็กนะ เวรกรรมตามสนองมา ถึงพ่อแม่ ในอยากกรรมอยู่ที่แม่ใช่ไหมแต่ต้องอยู่ที่พ่อก่ออยู่ที่ลูก ลูกก่อให้พ่อแม่เดือดร้อนจริงๆบางบ้านมีบุญวาสนาไม่ต้องห่วง
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง